มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับสืบเนื่องจากว่าตอนนี้ท่านนายกเองก็กำชับนะฮะ ก็คือให้แต่ละจังหวัดนี้ ตรวจตาเรื่องราวของบ่อนการพนันครับ
อืม
เพราะว่าบ่อนการพนันนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านจังหวัดระยองหรือว่าชลบุรีนะครับยกเว้นสมุทรสาครนะฮะที่มาจากทางด้านแรงงานต่างด้าว
ครับ อือฮึ แรงงานต่างชาติครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งผบ.ตร.และก็ทางด้านท่านนายกเองก็กำชับครับ ให้ตำรวจแต่ละพื้นที่นะฮะช่วยกัน จับกลุ่มบ่อนการพนันครับ
อืม
ซึ่งตำรวจเองก็ แน่นอนนะฮะก็ขอความร่วมมือนะครับเมื่อได้รับขอความร่วมมือมาก็เร่งขมีขมันแหละครับผมในการที่จะทำงานในนี้ในหน้าที่ตรงนี้ครับ ก็ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็มีการรายงานข่าวบอกว่าทำแต่พองามนะครับผม <laughs> ทางด้าน Manager ออนไลน์นี่เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับจากประเด็นร้อนนะฮะเราไปดูกันครับ
แน่นะ
บอกว่าพองามปกครองร่วมกับตำรวจบุกทลายบ่อนเล็กๆกลางเมืองนครพนมครับจับผู้เล่นได้ตั้ง10ชีวิตนะครับผมนะฮะ
<chuckles> โอ้โฮ นะ
วันนี้ฮะรายงานด่วนมาเลยครับ ตอนนี้หลังจากที่นั่งอิดออดหาเรือมาพอสมควรครับตอนนี้เริ่มขยับบ้างแล้วครับที่จังหวัดนครพนมครับผู้ว่าสั่งบุกบ่อนพนันเล็กๆครับที่เปิดเล่นกลางเมืองครับจับคนเล่นได้ตั้ง10คนนะครับพร้อมกับของกลางจำนวนหนึ่งย้ำอย่ามักง่ายอย่าเห็นแก่ตัวเพราะว่าบ่อนเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด -19 ทำสังคมเดือดร้อนครับไม่เพียงแค่สังคมวิทยาศาสตร์ภาษาไทยและก็คณิตศาสตร์ก็พลอยเดือดร้อนตามไปด้วยครับ
แน่ ก็แสดงว่าถ้าไม่มีโควิดนี้บ่อนก็ไม่สร้างความเดือดร้อนสิครับ
ใช่ครับผมเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจครับเอ้าคนเล่นการพนันนี่ปวดหัวก็หายปวดหัวนะ หิวข้าวยังไม่หิวข้าวเลยครับผมปวดตามเนื้อตามตัวยังไม่อยู่ทั้งวันทั้งคืนครับนะครับ
อะฮะ <chuckles> อา มีสมาธิด้วยนะ
มีสมาธิด้วยนะครับนะฮะเป็นอย่างนี้ครับเป็นยารักษาทุกโรคเลยครับผมนะฮะ
โอ้โฮนะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเมื่อคืนวันที่5มกราคมที่ผ่านมาเวลา 20:40 น.ครับนายไกรสรกองฉลาดครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมมอบหมายให้นายสมลักษณ์ยกน้อยวงครับนายอำเภอเมืองนครพนมพร้อมด้วยนายประพันธ์ศักดิ์บุตรรัตน์ครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมลงพื้นที่ตรวจสอบจับกลุ่ม หลังจากรับแจ้งเบาะแสว่ามีการลักลอบเล่นการพนันครับโดยผิดกฎหมายณบ้านเลขที่
แน่
134/1 ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมตำบลในเมืองครับ โอ้ตำรวจไม่รู้นะครับผมได้รับแจ้งแน่นอนก็ผบ.ตร.ก็กำชับมานายกก็กำชับมาผู้ว่าก็สั่งการมาครับถ้าเผื่อจะอิดออดหาเรือเหมือนเดิมก็คงไม่ได้แล้วครับผม พอเป็นอย่างนี้เจ้าที่ก็เลยจำใจครับวางแผนเข้าจับกลุ่มครับโอ้โทษทีก็เลยตั้งใจครับ วางแผนเข้าจับกลุ่มปรากฏว่าโอ้โหผลงานเป็นที่น่าประทับใจครับ
เป็นยังไงครับ
สามารถจับนักพนันได้ประมาณ10คนนะครับ
<chuckles>
รวมตัว
ตั้ง 10คนนะ
กันลักลอบเล่นพนันภายในบ้านพักหลังดังกล่าวตามที่ <laughs> ได้รับแจ้งมาครับ <laughs> นะครับ
เอ๊อันนี้มันไม่ใช่โต๊ะการพนันนะเนี่ยเท่าที่เห็นนะเป็นโต๊ะจีนนะ
ครับ ตัวจีน <laughs> ครับ
<chuckles>
ก็เลยมีการตรวจยึดเงินสดจำนวนหนึ่งครับ
เท่าไรครับกี่ร้อยครับ <chuckles>
แล้วก็ ไม่บอก <laughs> ไม่แจ้งนะครับจำนวนหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์เล่นการพนันครับแล้วก็ควบคุมตัวเจ้าของบ้านนี้มาสอบสวนนำส่งให้แก่พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมดำเนินคดีตามกฎหมายครับ นอกจากนี้ครับทางด้านนายไกรสรเองก็ได้สั่งการให้แจ้งข้อหาหนักทุกข้อกล่าวหาครับทั้งความผิดเกี่ยวกับการลักลอบเล่นการพนันรวมถึงการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคทำการมั่วสุมในลักษณะอันก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคนะครับและก็ได้สั่งกักตัวไว้ควบคุมโรคเป็นเวลา
อืม
14 วันพร้อมทั้งมอบหมายให้เจ้าที่ทีมคัดกรองโรคสาธารณสุขจังหวัดนครพนมนะครับดำเนินการตรวจค้นหาเชื้อในตัวผู้ต้องหาทั้ง 10 คนด้วยครับในโอกาสนี้ท่านผู้ว่านายไกรสรก็ยังย้ำเตือนพี่น้องป้องปายนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคโควิดหากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดครับจึงแจ้งเตือนอย่ามักง่ายอย่าเห็นแก่ตัวสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม
อา
วิทยาศาสตร์ภาษาไทยและก็คณิตศาสตร์เหมือนกันครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็ บ่อนเหล่านี้
<chuckles> มันเหมือนปลายของปลายเลย
<laughs>
<chuckles>
คือแต่ว่ามัน คือพูดตามตรงว่าเท่าที่ผมคุยกับอดีตนายตำรวจนะ
อือฮึครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับ
ว่า
คือ มันเป็น แหล่งหนึ่งเป็นแหล่งรายได้ของเจ้าที่
อืม
ทีนี้เขาก็จะมีการ เลี้ยงดูปูเสือกันทีนี้ครับ
ครับ
และเวลาที่จะมีการจับกลุ่มกันก็จะมีการแจ้งว่าจับกลุ่มนะเพื่อเป็นการสร้างผลงาน
อืม อืม เออก็เป็นการแจ้งล่วงหน้า
ก็เข้าใจกันแจ้งล่วงหน้านะฮะ
แน่
ก็เพื่อที่จะเป็นการเอาวันนี้ขอเข้าจับกลุ่มกันแล้วกันเพื่อสร้างผลงานเพราะว่าตอนนี้เป็นแรงกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนกลางมานะครับนี่เป็นอย่างนั้นครับ
อืม อืม
แล้วบางทีถ้าเผื่อเป็นลักษณะของการเข้าไปจับกลุ่มด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับหมายว่าคือเป็นทีมที่เข้าไปแล้วมีการกดดันมานี่เข้าไปโดยไม่แจ้งล่วงหน้าก็จะสามารถจับกลุ่มได้จำนวนเยอะครับ
ครับ อือฮึ
ทีนี้ขณะเดียวกัน <laughs> พูดตามตรงก็บางทีบุกเข้าไปบางทีสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไปเจอภรรยาของผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดที่นี่ครับ
<chuckles> เอาล่ะสิ
โอ้เป็นเรื่องที่ทางด้านผู้เข้าไปจับกลุ่มนี้คือ
เออ
อึดอัดมากครับเพราะว่า
อืม
คนนั้นก็ เป็นภรรยาของผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัด
อา นั่น
บางทีก็ทำทีหันหลังให้นะครับผม
อืม
<laughs> แล้วก็ตีนยันฟ้าไปทำแม่ท่าน
<chuckles> แต่มีเคสหนึ่งอาจารย์ที่ถ้าสมมุติว่าทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจจับจริงๆนะครับจะไม่นั่งอยู่อย่างงี้ครับ เขาจะต้องมีการออกกำลังกายกันเกิดขึ้นต้องวิ่ง
ต้องวิ่งใช่ไหมหลบหนีใช่ไหมฮะอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะมีการดักไว้แล้วคือหนีไม่ทันแล้ว
<chuckles> อันนั้นคือของแท้ อะฮะอา
และก็ส่วนใหญ่เวลาที่เขาบุกเขาจับกลุ่มนะครับเขาจะมักจะจับกลุ่มเวลากลางคืนครับ
ครับ อืม
เพราะว่า <laughs> มันก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าที่ด้วยนะครับ
อือฮึ
คืออยู่ในวงการนี้เขาก็รู้กันนะครับ <laughs> ว่า
แน่นะ
อะไรคืออะไรนะครับ
ก็มีแต่เรานี่แหละที่ไม่รู้
<laughs> มีเราก็
อืม
เพราะเราไม่เคยไปมั่วสุมไงฮะไอ้ที่พูดมาไม่รู้จริงไม่จริงอีกเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ฟังจากคำบอกเล่าของอดีตนายตำรวจครับผม
<chuckles> อื้อฮือ นะ ครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับผม
อืมก็ได้ยินมาตั้งแต่เล็กเออ
ซึ่งเท็จจริงประการใดเราเองก็ยังไม่เชื่อเลยขนาดนายตำรวจเล่าให้ฟังเราก็ยังไม่เชื่อนะครับผม
นะ ครับ
เป็นคนไม่เชื่อคนอะไรง่ายๆนะ
ใช่นะครับ
จนกว่าจะเห็นกับตาแต่บังเอิญ
ผมก็ไม่เชื่อนะครับได้ยินมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะถึงตอนนี้เล่าให้ฟังผมก็ยังไม่เชื่อเลยเออนะ
ก็ยังไม่เชื่อตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยก็เลยไม่เชื่อขอยืนยัน
ครับเขาก็เล่ามาอย่างงี้ก็ยังไม่เชื่อ
<laughs> ก็ยังไม่เชื่อนะครับผม หรือบางทีคนที่เคยเก็บเงิน เก็บเงินให้แก่ <laughs> เจ้าที่นะครับมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละเดือนนี่เดินเก็บยังไงนะฮะแล้วก็ทางเจ้าที่ขอให้เปิดแบบนี้ครับแล้วก็เก็บเงินให้นะฮะเดือนหนึ่งเท่าไหร่นี่เขาเล่าให้ฟังขนาดคนเก็บเงินเล่าให้ฟังเราก็ยังไม่เชื่อเลยครับอะไรมันจะ
อืม อืม ครับเออ บอกเงินตงเงินตงกันเราก็ไม่รู้นะครับ
ขนาด เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าแต่ว่าข่าวนี้เขาเชื่อนะเพราะว่าท่านผู้ว่าสั่งและมีภาพเป็นประกอบด้วยเอาเป็นว่าเราเชื่อข่าวนี้นะฮะจับได้ตั้ง10คนนะครับผมนะฮะเป็นฝีมือจับได้พองามครับผมนะครับ
ไม่รู้ทำอะไรอืม อืม ครับ อื้อฮือ <chuckles> เมเนเจอร์ก็พาดหัวนะเราไม่ได้พูดเองนะ
ครับเฮาเห็นคนซื้ออยู่เขาว่าจะได้กับว่าไปกันตามภาษาคนซื้อได้เลยเนี่ยนะครับ
<chuckles> เออ
ไปถึงในส่วนของทางบ้านด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับก็คือผู้ที่จะซื้อบ้านวันนี้ครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์นะครับ ตอนนี้เจริญทรัพย์โมเดิร์น2โมเดิร์น3เกิดขึ้นแล้วหลังจากที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น1อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับมีทั้งหมด125หลังแล้วก็มีคนเข้าไปจับจองแล้ว 80-90% คุณเกตเองก็นำเอาความต้องการของคุณลูกค้าครับมาปรับปรุงใหม่เป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ตรงข้ามทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพราครับ ส่วน เจริญทรัพย์โมเดิร์น3นี่อยู่ที่บ้านจันทร์นะทางไปจังหวัดศรีสะเกษเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงนะครับโดยก่อสร้างนะครับโดยวัสดุคุณภาพของ SCG นะครับ ลองคิดดูว่าวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคน มีการตอกเสาเข็มนี้ทุกหลังครับระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีนะครับมีระบบเสาไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้นะครับติดตั้งถังบำบัดและก็ใช้เหล็กบรสตราช้างของ SCG สุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างของ SCG แล้วก็โครงการทั้งโมเดิร์น2ซอยรุ่งโรจน์และก็โมเดิร์น3บ้านจันทร์นะครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นและก็ sport club ครับ หรือว่าสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีการติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมทั้งค่าโอนพร้อมสับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับติดต่อสอบถามฝ่ายขายครับหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 0856321118 ก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG อยากจะดูตัวอย่างของบ้านไปดูที่โมเดิร์น1ครับหน้าวัดบ้านตำแยครับ
ครับ หลังจากมีบ้านแล้วนะครับอย่าได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกแบบสวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องของการ กรอกน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อนนะครับโคเวมีให้เพียบพร้อมนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับ 090 370 1013 แล้วก็ 0817908442 ครับ
ครับ ส่วนผู้ที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับ <coughs> เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ Major Change นั่นคือเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัว 3.0 เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับทั้ง 1.9 แล้วก็ 3.0 มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ 10 ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดแล้วก็รวมไปถึง ตัวใหม่ล่าสุดคือ All New Mu X ใหม่ครับ ตัวนี้สวยงามมากมิตินะครับกว้างสูงยาวกว่าเดิมและก็กว้างสูงยาวกว่าคู่แข่งด้วย ในขณะเดียวกันออปชันที่ให้มานี้เพียบจริงๆครับลองดูว่ากล้องคู่ทำงานพร้อมกับเรดาร์และก็กล้องรอบคันครับตัวกล้องจับด้านหน้านี้เป็นกล้องคู่เลยนะครับทำให้สามารถวิเคราะห์ได้ว่าวัตถุที่อยู่ตรงหน้านี้คืออะไรทำให้เกิดความแม่นยำในการที่จะป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างดีมากทีเดียวและก็สมรรถนะสูงครับ ขับแล้วนุ่มนวลขับได้ดีทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับผมไปทดสอบขับมาแล้วนะครับโอ้ยอมรับว่าพึงพอใจมากครับตัวท็อปนะครับ โดยออปชั่นขนาดนี้ราคาน่าจะอยู่ที่1.8 ล้าน 1.9 ล้านแต่ว่าเขาตั้งราคาเพียงแค่ 1,579,000 ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้ขณะว่าท่านผู้ว่าและก็รองผู้ว่านะครับจองแล้วตอนนี้ครับคนละคันเลยครับ
อืม
กับทางด้านตัว Mu X ใหม่นะครับของค่ายอีซูซุตังปักภาคอีสานครับ ทีนี้ก็